อ่า นี่มาตลาดนัด เงียบเงียบเงาเงาวังเวงอย่างเงี้ย งานก็เงียบเงียบ เงียบจริงๆเครื่องไง เงียบมากเลยแล้ว ทำก็ก็แก๊กๆไป นี่ก็จะมีงานหรือเปล่าไม่รู้ น่าลองดูวะ มีไม่มีเนี่ยก็ว่ากัน พี่น้องไง เด็กเล่นสนุกไหมไม่มีคนเล่นเลยไม่มีเด็กมันเล่นเลย ไม่มีเด็กเล่นเลย มันลมมันลม ตลาดชุมชนคลองสี่วา หลักตังนะไม่ไหวชัด แย่เว้ยชีวิตไป ความสะดวกสบายในตัวไม่มีเลย ยากกับยากพี่น้องไง อืม ปัญหามันเยอะ ไหนงวดรถไหนนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นโอ้แต่ละเพแต่ละพัน แต่ละทุกเรื่อง ดิ้นรนกับชีวิตนั่นแหละ